สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อาร์ตก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ วันนี้อาร์ตก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเปลี่ยนกระถางเจ้านี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ซึ่งอาร์ตได้ไปเสนอราคา ในกลุ่มเสนอราคามานะครับ แล้วก็ปิดในราคาที่ค่อนข้าง ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน เสร็จแล้วอาร์ตก็เพิ่งได้รับของมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วพออาร์ตได้รับของมาเนาะก็มีความรู้สึกว่า รากของเขาก็ ก็เดินดีพอสมควรนะครับทุกคน เนาะ รากของเขาก็เดินดีพอสมควรนะครับ สังเกตได้จากใต้กระถางเห็นไหมครับเนี่ย เขาก็จะมีราก ที่ โผล่ออกมานะครับ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็มีด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ข้างบนตรงนี้เขาจะมีรากนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะไม่เห็นเนาะ อ่านะครับ เสร็จแล้วอาร์ตก็มีความรู้สึกว่าดินที่เขาปักชำมานะครับ ดินที่เขาปลูกเจ้าต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือ Homalomena นะครับ เขาก็จะใช้ ใช้ sphagnum moss นะครับ ใช้ใช้ sphagnum moss แล้วก็ใช้หินภูเขาไฟในการ ชำเจ้า ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี้นะครับ ทีนี้อาร์ตก็อยากที่จะมาเปลี่ยนกระถางใหม่โดยใช้สูตรดินของ ของอาร์ตเองนะครับ ซึ่ง สูตรนี้นะครับอาร์ตก็ได้ไป ศึกษาดูนะครับ ก็ได้ไปดูคลิป นะครับ ก็อาร์ตก็บอกก็ได้นะครับว่าเป็นสูตรของที่ ที่พี่อุนะครับ ที่พี่อุถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็นแฟนคลับของพี่อุนี่จะรู้นะครับว่าพี่อุ แกก็จะใช้ เครื่องปลูกที่ค่อนข้างมีคุณภาพพอสมควร ซึ่งเป็นเครื่องปลูกที่ ที่ทางบริษัทของพี่อุได้นำเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ <laughs> ไม่ได้มาโฆษณา ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับพี่อุนะครับ แต่ว่าก็อยากจะ แนะนำสิ่งดีๆนะครับ ว่าเครื่องปลูกอันไหนที่ มีคุณภาพเครื่องปลูกอันไหนที่ดีก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับกับบริษัทไทยการ์เด้นสโตร์นะครับ แล้วอาร์ตก็จะลองปลูกในสูตรที่พี่อุแนะนำมานะครับ โดยจะ สำหรับเครื่องปลูกในวันนี้นะครับ ก็จะมีดิน ที จี เอส Green Soil นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหินภูเขาไฟหนึ่งส่วนนะครับ เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน แล้วก็เปลือกสนนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเปลือกสนขนาด เล็กๆนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วเราก็จะนำมาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ซึ่ง คนที่มีความ เชี่ยวชาญทางด้านเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็จะทราบนะครับว่าพืช ที่เป็นเอรอยนี่นะครับเขาก็จะงอกอยู่ตามพื้นที่ ที่บริเวณที่เป็นในป่านะครับซึ่งในป่านั้นก็จะอาจจะมีพวก ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาอาจจะมีซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมเป็นวัตถุอินทรีย์นะครับเจ้าต้นพวกนี้เขาก็จะไปงอกอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับเขาก็จะมีรากที่ชอนไชหาอาหารแล้วก็เป็น วัตถุอินทรีย์ที่ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์ตก็อยากที่จะให้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวของเราเนี่ย มีความเจริญเติบโตเหมือนที่เขาอยู่ตามธรรมชาติในป่านะครับอาร์ตก็พยายามที่จะหาวัสดุ หาเครื่องปลูกที่ที่จะช่วยให้เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยนะครับเจริญเติบโตแล้วก็มีต้นที่แข็งแรงมีใบที่ใหญ่และสมบูรณ์แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาว เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีลวดลายค่อนข้างชัด นะครับที่มีลวดลายค่อนข้างชัดอาจจะเป็นลวดลายออกโทนเป็นสีชมพูเป็นสีเหลืองเข้มๆนะครับ เครื่องปลูกเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของสีสันของต้นไม้ของเราที่เราปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ อาจจะไม่ทำอะไรกับ กับ กับต้นของเขาจะไม่รื้อวัสดุปลูกที่เขาชำมาออกนะครับก็อาร์ตก็จะ ปลูกไปด้วยกันเลยกับเครื่องปลูกหรือวัสดุปลูกที่อาร์ตเตรียมเอาไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่สำหรับ เครื่องปลูกของเรานะครับอาร์ตก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับอย่างละหนึ่งส่วนเดี๋ยวอาร์ตก็จะตัก ดิน ที จี เอส Green Soil นะครับ ซึ่งดิน ที จี เอส Green Soil เนี่ยนะครับเท่าที่อาร์ตได้ศึกษามานะครับแล้วก็ได้ไป ชมคลิปของพี่อุบ่อยๆนะครับ แกก็จะบอกว่าดินเนี่ยเขาก็จะทำมาในสูตรแบบ กลางๆนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะทำมาเฉพาะ พืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะทำมาในทุกๆพืชที่สามารถที่จะนำดิน ที จี เอส Green Soil เนี่ยไปเป็นวัสดุในการปลูกได้ สำหรับพืชไหนที่มีความชื่นชอบ นะครับแบบไหนเราก็สามารถที่จะเพิ่มปุ๋ยเพิ่มจุลินทรีย์หรือว่าเพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้พืชของเรานะครับหรือว่าพืชตัวไหนที่มีความชื่นชอบ สารอาหารเข้มสารอาหารน้อยอะไรต่างๆนี่นะครับก็เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมไปได้แต่ว่าวัสดุปลูกอันนี้นะครับเขาก็ สำหรับดิน ที จี เอส Green Soil เนี่ยครับเขาก็จะทำมาแบบกลางๆเลยนะครับถ้าเราอยากจะมีสารอาหารที่เข้มข้นเราก็เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับ กับพืชเกือบทุกชนิดนะครับสำหรับดินนี้เขาก็จะมีความโปร่งนะครับ ซึ่ง เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่นะครับเขาก็จะเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะชอบ วัสดุปลูกที่ค่อนข้างโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับเท่าที่อาได้ศึกษามาเนาะ นะครับเท่าที่อาได้ศึกษามาพืชทุกชนิดเลยนะครับทุกคนพืชทุกชนิดเลยนะครับมักจะชอบวัสดุที่ค่อนข้างโปร่ง บางพืชนะครับที่อาจจะชอบในเรื่องของน้ำมากๆหรือชอบความชื้นมากๆเขาชอบก็จริงแต่เขาจะไม่ชอบวัสดุที่แบบว่า เก็บความชื้นแบบ สูงจนกระทั่งแบบทำให้รากเน่าอย่างเช่น วัสดุปลูกไหนที่แบบไม่ค่อยระบายน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงสำหรับพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุปลูกต่างๆนะครับต่อให้จะเก็บความชื้นขนาดไหนก็ขอให้เป็นวัสดุที่ระบายน้ำได้ดีนะครับพืชชอบครับทุกคน แล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่ดิน ที จี เอส กินซอยสักประมาณสองส่วนนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหินภูเขาไฟ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสนไม่ว่าจะเป็นเพอร์ไลท์นะครับก็อย่างละหนึ่งส่วนแล้วเราก็จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับทุกคน เราก็จะคลุกเคล้าเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างโปร่งมากๆเลยนะครับทุกคนจริงๆแล้วเปลือกสนนี่นะครับเปลือกสนก็อาร์ตก็จะสั่งมา มาจากบริษัท ไทยการ์เด้นสโตนกันนะครับเป็นเปลือกสนที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีไซส์หลายไซส์นะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่อันนี้อาร์ตก็ได้ไซส์ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่มานะครับแต่ทีนี้กระถางของเรามันค่อนข้างเล็กเนาะ เราก็เลยใช้ กรรไกรนะครับตัด ให้เปลือกวัสดุปลูกนะครับซึ่งเป็นเปลือกเปลือกสนนี้นะครับมีขนาดที่เล็กลงเนื่องจาก ต้น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับเขายังเบบีอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ตก็ต้อง ใช้เครื่องปลูกที่มีความละเอียดลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมครับดินของเราก็จะโปร่งมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ย ต้นไม้ชอบนะครับแล้วก็สารอาหารก็เต็มเปี่ยมเลยนะครับก็คงจะต้องจะต้องทำให้ เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวของที่อาร์ตปลูก ย้ายกระถางในวันนี้คงเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ แต่สำหรับปุ๋ยนะครับอาร์ตขอแนะนำเลยว่า ต้นไม้ที่เป็นต้นเล็กๆนะครับที่เรากำลังอนุบาลอยู่นั้นนะครับเราอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ บางคนชอบใส่ปุ๋ยคิดว่า ต้นไม้นะครับจะต้องนำปุ๋ยเนี่ยไปหล่อเลี้ยงลำต้น นะครับให้เขาเจริญเติบโตแต่ผลกลับกันก็เหมือนกับเด็กๆนะครับเหมือนกับคนเรานี่แหละยังเล็กๆอยู่นะครับถ้าเราไปใช้ครีมที่มันแรงๆนะครับผิวเด็กก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะครับต้นไม้ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ย ไม่แน่ต้นไม้เรานะครับอาจจะ ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเว้นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับ เนื่องจากวัสดุปลูกของเรานี่ได้คุณภาพแล้ว เพราะฉะนั้นปุ๋ยเนี่ยรอให้เขาโตก่อนนะครับ ค่อยใส่เสริมเข้าไปหรือรอให้ดิน มีระยะเวลาค่อนข้างที่จะ นานก่อนนะครับ อาจจะใช้ไปสักประมาณ หก เดือน ปีหนึ่งนะครับ ดินอาจจะเริ่มเสื่อมโทรมเราก็ค่อยหยอดปุ๋ยลงไปนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ห้ามนะครับ อาจจะใส่ได้แต่ต้องใส่ในปริมาณที่ที่พอเหมาะกับต้นไม้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับอาร์ตก็ อาจจะใช้ กระถางที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้กระถางนี้เลยนะครับนี่กระถางดำนี่แหละครับ เนี่ยจะก็จะมีขนาดใหญ่กว่ากระถางใส่อันนี้ขึ้นมาอีก <coughs> นิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว สิ่งสำคัญเราก็จะต้องมีวัสดุรองเพื่อที่จะรองก้นกระถางใช่ไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อาร์ตก็จะใส่ เจ้า เลกาบอลนะครับ ซึ่งเป็นเม็ดดินเผาเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะรองก้นกระถางเนาะเลกาบอลนี่ก็จะเป็น เป็นเม็ดดินเผากลมๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะช่วย ในเรื่องของอทำให้ ดินมีความ ชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่ เย็นนะครับ จะช่วยให้ อา อากาศเข้าไปในดินได้ดีด้วย เพราะว่าเขาก็จะช่วยในเรื่องของความโปร่งของกระถางด้วยนะครับ ทุกคน ก็จะใส่หินภูเขาไฟลงไปนะครับ แบบนี้เลยเนาะ ขอโทษทีนะครับ ไม่ใช่หินภูเขาไฟนะครับ เป็น เม็ดดินเผานะครับ หลังจากอาร์ตใส่เม็ดดินเผาลงไปในกระถางแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะตักดิน ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน สักนิดหนึ่งก่อนเนาะ อ่าแล้วเราลองดูนะครับ มาเทียบดูว่า พอดีหรือยังอ่าโอเคแล้วนะครับ พอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว อาร์ตก็จะเอาต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่อยู่ในดินออกมาเลยนะครับ ซึ่งดินของเขาก็ค่อนข้างที่จะ โปร่งพอสมควรนะครับ ทุกคนเนี่ย โอ้ แบบ โปร่งเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวอาร์ตให้ดูใกล้ๆนะครับ รากเขาแบบ เต็มเลยนะครับเนี่ยรากเขากำลังเดินนะครับ ทุกคน รากเขากำลังเดิน เพราะฉะนั้นอาร์ตจะพยายามไม่ทำให้เขากระทบกระเทือนนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกของเขาก็ ก็ ไม่ต่างจากที่อาร์ตปลูก นะครับก็จะมีในส่วนของสแฟกนัมมอสแล้วก็ หินภูเขาไฟเป็นส่วนประกอบในการปลูกเจ้าต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นอาร์ตก็ค่อยๆใส่เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่นะครับ ลงไปเลยนะครับทุกคน วัสดุปลูกของเขาก็ ก็โปร่งใช้ได้เลยนะครับ ถือว่า คนขายท่านนี้นะครับเขาก็มี การเอาใจใส่ในเรื่องของการปลูกต้นไม้อยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆตักดินใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ อาจจะไกลนิดนึงนะครับเดี๋ยวอาร์ตขยับมาให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นที่จะต้องไปหาแบบ โต๊ะสำหรับอัดคลิปมาให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วล่ะเนาะเพราะว่า เก้งก้างเหลือเกินนะครับ นี่เราก็ตักวัสดุปลูกใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับรับรองว่า สารอาหารที่ น้องประกายดาวจะได้รับเนี่ย นะครับ คงจะ ทำให้ต้นของน้องเขานะครับ เจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะครับทุกคน อาจจะพยายามไม่ไม่กดเขานะครับเพราะว่าเนื่องจากกลัว รากของเขาจะกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็จะทำให้ น้องเขาแบบบอบช้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราใส่วัสดุปลูกไปแบบนี้แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นการ เสร็จภารกิจในเรื่องของการย้ายกระถางเจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะ นี่นะครับเขาก็จะมีความด่างที่ ที่สัดสาดอยู่นะครับทุกคนเขาก็จะมีความด่างที่ ที่ค่อนข้างสัดสาดแล้วก็มีใบค่อนข้าง <laughs> สำหรับใบนี้เขียวเลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเขาก็อาจจะมีความด่างให้เราเห็นพอสมควรนะครับสำหรับใบนี้ นะครับเราจะเห็นได้ว่า เขาก็จะมี ด่าง กระจายกระจายอยู่นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับอาจก็จะใช้น้ำอมฤตนะครับอันนี้ซึ่งเป็นน้ำอมฤตนะครับช่วยให้พืชของเรานะครับ เกิดความสดชื่นนะครับก็คืออาจจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น เอช พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับสารตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับซึ่งเป็น ที่เป็นเรียกว่าอะไรนะสารนำเข้านะครับจาก ต่างประเทศเนาะ และเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจะช่วยให้พืช ของเรานะครับ เกิดความสดชื่นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้น นะครับอาจก็จะฉีดลงไปเลยนะครับ ฉีดน้ำอมฤตเข้าไปเลยนะครับ ต้นไม้ของเรานะครับก็จะได้ สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน เราสามารถที่จะนำ เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับใช้กับ ไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับสามารถฉีดไปที่รากสามารถแช่ราก ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ <coughs> สามารถฉีดไปที่ใบนะครับ อาจจะประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับก็จะทำให้ พืชของเรานะครับ สดชื่น แล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็มีใบที่ สมบูรณ์นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นการ เสร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจการย้ายกระถางเจ้าต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เมื่อเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับในการที่จะปลูกต้นไม้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศต่างๆนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการปลูกต้นไม้ที่บ้านของเราได้นะครับแล้วก็อาร์ตหวังว่าทุกคนนะครับ ที่ชมคลิปแล้วก็คงจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเมื่อดูคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วอาร์ตก็มีเพจด้วยนะครับซึ่งชื่อเพจก็คืออาร์ตคนรักต้นไม้นะครับเพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าไปกด follow ในเพจได้นะครับในเพจก็อาจจะมีความรู้ดีๆนะครับที่นอกเหนือจากการทำคลิปหรืออาจจะมีต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่นะครับมีจำหน่ายหรือวางแบ่งปันอยู่ในเพจด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็ วันนี้ นะครับภารกิจของการย้ายกระถางเจ้าต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ปลูกต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ก็ขอให้ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับบ๊ายบายครับ